สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกรกฎนะคะวันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงรายปักษ์นะคะจะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาคมถึง 31 พฤษภาคม 2563 นะคะก่อนอื่นอาจารย์ต้องขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ Subscribe ที่มีให้กับอาจารย์นะคะ ค่ะดูตามชาร์ตนะคะชาวราศีกรกฎคือผู้ที่เกิด 15 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคมอาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะ ค่ะขออนุญาตสับไพ่เพื่อเปิดดวงให้กับชาวกรกฎนะคะ อันนี้จะเป็นดวงภาพรวมนะคะเลขโชคลาภงานเงินความรักเป็นเรื่องทั่วๆไปนะคะ ไพ่ใบที่1นะคะได้ไพ่Queen of Wands นะคะ ใบที่2ค่ะได้ไพ่ The Fool ใบที่3ค่ะได้ไพ่5เหรียญนะคะ ใบที่4ค่ะได้ไพ่ The Magician ใบที่5ค่ะ เป็นไพ่เดทนะคะใบที่6ค่ะ เป็นไพ่3เหรียญใบที่7ไพ่ Temperance ใบที่8นะคะได้ไพ่7ถ้วยค่ะใบที่9ได้ไพ่ The Hangman ใบที่10ค่ะได้ไพ่ อัศวินเหรียญค่ะใบที่11ได้ไพ่ Queen of Swords ไพ่หมายเลข12ตำแหน่ง12นะคะโทษทีค่ะได้ไพ่ราชาไม้เท้า นะคะ ตำแหน่ง ที่1นะคะที่เราจะมอง นะคะก็คือไพ่ ราชินีไม้นะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่พลังงาน ธาตุไฟนะคะเป็นภาพ สง่างามของผู้หญิง ที่นั่งบัลลังก์การ control การบริหารจัดการนะคะถือไม้เท้านั่นแหละคืออำนาจในมือนะคะเพราะฉะนั้น ปักนี้ของชาวกรกฎก็ต้องบอกว่ามี อำนาจมีชื่อเสียงมีความสำเร็จเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะโดดเด่นในเรื่องของการงานนะคะเพราะว่าราชินีไม้ขยายด้วยไพ่ พระราชาไม้เท้าเป็นไพ่ตำแหน่งสรุปนะคะและตำแหน่งการงานก็เป็นไพ่อัศวินเหรียญอาจจะแปลว่าสวนกระแสนะคะราศีกรกฎมีโอกาสที่จะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆขยายด้วย The Fool การเริ่มต้นงานใหม่การเปลี่ยนแปลงที่ฉีกแนวการทำงานเลยก็ได้ อาจมีโอกาสเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งไปกินตำแหน่งใหม่สาขาใหม่นะคะมีการมุกงานไปในทาง ที่ดีโดดเด่นในเรื่องของการงานหรือแม้กระทั่งการเรียนด้วย นะคะกรรมะถ้าอยู่ในวัยเรียนก็แปลว่าน้องๆชาวกรกฎ สอบเข้าเรียนได้คะแนนดี นะคะ ก็ถือว่าโดดเด่นในเรื่องของ การเรียนด้วยได้เหมือนกันนะคะเรียนงานให้ดูที่ภพ กรรมะนะคะ ต่อไปในตำแหน่งการเงินเป็นไพ่เดอะฟูก็แสดงว่าเงินเนี่ย จริงการงานเด่นเงินก็ต้องดีอยู่แล้วนะ The Fool ก็มีรายได้ดีๆเข้ามาโดยเฉพาะใครที่ทำ อาชีพที่เกี่ยวข้องกับ การ ไพ่ใบนี้อาจจะแปลในแง่ของ งานที่เกี่ยวข้องกับขายของออนไลน์ก็ได้นะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับพวกการแสดงนะคะอะไรประมาณนี้ได้ด้วยนะคะไพ่ The Fool เนี่ยนะคะ หรือแม้กระทั่งการพวกที่เกี่ยวข้องกับฟิตเนสก็ได้นะคะเห็นไพ่ใบนี้เป็นการเหมือนการเต้นอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะ ยิมนาสติกก็ได้นะก็จะแปลงั้นได้ด้วยนะคะก็โดดเด่นใน งานพวกนี้ ด้วยเหมือนกันนะคะหรือ รายได้จากอาชีพอื่นๆก็ได้นะคะก็ถือว่ามีเงินเข้ามือแน่นอน ไพ่ The Fool นะคะ แต่ก็ยังเป็นเงินหมุนอยู่นะคะ เงินหมุนมีมาก็มีเกณฑ์ที่จะต้องจ่ายออกไปซื้อนู่นนี่นั่นนะคะแต่อย่างน้อยเงินก็สะพัดอยู่นะคะ ในตำแหน่งสหชาเป็นไพ่5เหรียญค่ะอันนี้อาจจะแปลในแง่ของความ ไม่เข้าใจกับเพื่อนฝูงได้ด้วยเหมือนกันนะคะความน้อยอกน้อยใจเพื่อน อาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาพบปะสังสรรค์กันเท่าไหร่คิดถึงกันอย่างนั้นก็ได้ นะคะแล้วก็ในตำแหน่ง พันธุตำแหน่งจิตใจนะคะเป็นไพ่พระสังฆราชชาวกรกฎ ใจดีค่ะ ใจดีมีคุณธรรมไพ่ใบนี้นะคะและเป็นคนรักครอบครัวพันธุยังแปลครอบครัวได้ด้วย แล้วก็เป็นตำแหน่งคุณแม่นะคะคุณแม่สุขภาพแข็งแรงที่บ้านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดูแลคุ้มครองอยู่อาจจะเป็นพระพิฆเนศนะหรือองค์พ่อปู่แก่ก็ได้นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองที่บ้านบ้านอยู่ใกล้วัดใกล้โรงเรียนยิ่งดีเลยค่ะนะคะเนี่ยคือตำแหน่งบ้านของชาวกรกฎนะคะในตำแหน่งบุตตะขึ้นไพ่เดทอันนี้อาจจะแปลการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่อาจจะไม่มีแนวเก่าเลยเพราะว่าไพ่การเงินเป็น The Fool นะคะถ้ามองขยายด้วยไพ่งานถ้ามาโยงถึงไพ่เดทเนี่ยนะคะที่อยู่ตำแหน่งบุตตะอาจจะแปลว่า ฉีกแนวการทำงานการเริ่มต้นอะไรที่แบบแปลกแหวกแนวไปเลยก็ได้ นะคะหรือถ้าเป็นเรื่องของลูกน้องบริวารก็มีเกณฑ์ที่ถ้าเรามีลูกน้องบริวารชาวกรกฎอาจจะมีเกณฑ์ที่ว่าลูกน้องลาออกได้นะคะคุณต้องหาลูกน้องใหม่อะไรประมาณนี้นะคะหรือถ้าเป็นตำแหน่งลูกก็แปลว่าลูกอาจจะไปเรียนทางไกล เรียนต่างจังหวัดหรือไปเรียนต่างประเทศเลยก็ยังได้นะคะ ในตำแหน่งอริขึ้นไพ่สามเหรียญแปลว่าปัญหาอุปสรรคก็ ในแง่ของ ศัตรูอุปสรรคไม่มีนะคะในแง่ของปัญหาจริงถ้ามองเป็นปัญหาไพ่สามเหรียญมันแปลว่า ชาวกรกฎเป็นคนที่ขยันชอบศึกษาหาความรู้ทำนู่นทำนี่ชอบฝึกชอบลองนะคะ ประมาณการเรียนรู้ด้วยตัวเองด้วยนะคะไพ่สามเหรียญนะคะแล้วก็ ไพ่ทำแลนอยู่ตำแหน่งคนรักนะคะอยู่ตำแหน่งคนรักไพ่ทำแลนคือการ ปรับความเข้าใจกันการปรับเปลี่ยนนะคะเห็นว่าน้ำนะคะมันจะมี ช่วง ต้นน้ำเป็นสีเข้มๆนะคะแล้วก็ช่วงปลายน้ำเป็นสีฟ้าอ่อนๆมันคือการเปลี่ยนแปลงการปรับตัวให้เข้ากันก็ได้ในเรื่องของความรักกันที่เข้าใจกันนะคะยิ่งขยายด้วยไพ่เจ็ดถ้วย ด้วยนะคะอาจารย์มองยังไงซะชาวกรกฎกับคนรักก็ยังโอเคต่อกันมากๆนะคะส่วนรักใหม่ๆเป็นไพ่เดทก็ยังไม่มีเรื่องของรักใหม่ๆเกิดขึ้นสำหรับคนโสดสักเท่าไหร่หรอกนะคะ แล้วก็ตำแหน่งสุภาพผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อระวังเรื่องของสุขภาพนะคะเรื่องของเข่าขาไม่ดี กล้ามเนื้ออะไรประมาณนี้ในแง่ของคุณพ่อหรือถ้าเป็นเจ้านายหัวหน้านะคะก็อาจจะแปลว่า เขาเข้มงวดกวดขันก็ได้เจ้าระเบียบค่อนข้างเยอะกับชาวกรกฎแต่เขาก็หวังดีนะคะที่อยากให้กรกฎ เข้าใจ งานอะไรที่เขามอบหมายให้เนี่ยเหมือนกับ แฮงแมนเข้าใจให้ถ่องแท้ลึกซึ้งเหมือนเขาจะ ให้คุณเป็นมือหนึ่งของเขาก็ได้ นะคะในตำแหน่งผู้ใหญ่ คืออาจารย์แปลดีเพราะว่า <coughs> ไพ่ขยายขอโทษค่ะไพ่ขยายด้วยไพ่อัศวิน เหรียญนะคะ ในตำแหน่งกรรมะมันก็เลยแปลในแง่ของการมูฟการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานไปใน ทางที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ในตำแหน่งลาภะนะคะเป็นไพ่ราชินีดาบอาจจะแปลในแง่ได้โชคลาภจากอายุของคุณแม่ก็ได้นะคะลาภะหรืองานเสริมที่คุณจะทำอะไรเพิ่มเติมก็ประสบความสำเร็จได้โดยเฉพาะไพ่ตำแหน่งสรุปเป็นไพ่ราชาไม้เท้าคือความโดดเด่นนะคะพระราชาขยายด้วยพระราชินีเพราะนั้นยังไงซะกรกฎ ก็โดดเด่นในเรื่องของงานมีโอกาสนั่นแหละค่ะเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งนั่นเอง ขอดูเลขโชคลาภนะคะ จากไพ่ออราเคิลนะคะ ได้เลข85นะคะแล้วก็65ค่ะเลขโชคลาภของกรกฎ85 65นะคะแล้วก็ตำแหน่งที่จะมอง อีกตัวหนึ่งที่มองได้ก็มีเลข0เอาเข้ามาเพิ่มได้ด้วยเหมือนกันนะคะนี่ก็คือดวงปักนี้สำหรับกรกฎนะคะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ